บาทผมทุกขวด
เออ คืนนี้ซอยอันมาบอบอครับผมบ่ได้มา
บ่จังซี่เราทำเพิ่นก็ถามว่าอันห้อยมาบ่
สิมั่งได้เด็กหน่อยอยู่
ก็เลยว่าโอ้ยมันไกลปานเลิศสิมาจังได๋มา
เขาก็ต้องพักผ่อนที่มือใดเห็นเนี่ยคืออยู่ไกล ไปสะดวกอันนี้มาโอ้จากขอนแก่นมาขลายกิโล
สามร้อยโลมื้ออื่นอีกก็สามร้อย
สามร้อยกว่า
มื้ออื่นสามร้อยกว่าอีกซ้ำเพราะว่าจากขอนแก่นไปบรบือมันไกลอีก
อืม เอาสามร้อยปานนันตีบึงมื้อนี้
โอ้ย
ไกลปานนันตีสังคมกับอยู่หนองคายนี่เนาะหนองคายกับอุดรนี่แหม่ เฮาก็มาก่อนกับหนองคายกับสามสองจังหวัดหนึ่งดิล่ะ
เอา คันคันเบิ่ง คันเบิ่งในแผนที่ก็ไกลอยู่แต่ว่าเบิ่งบนทางจีมื้อนี้วึงบ่ได้นอนเด้อพี่น้อง
สันจมูกยายบึงมาคมแท้พะนะ
คมเด้อพี่น้องคมในฝักจ้ะ
กดลิงกดลิงที่ปักหมุดเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ทันบอกว่าซั่นเพิ่นบอกให้เจ้าเบิกค่าตัว
ขอบคุณเด้อเป็นผู้ใด อ๋อ
บึงนี่บ่ธรรมดาเด้ไม่กอบกุลปีสิ้นปีแล้วจังเบิกเที่ยเดียวว่าเบิกแต่ละเที่ยนี่จนว่าหัวหน้าขาลอยพุ่นเด้
อัน อันปีนี้อันคิดคิดอยู่เพราะว่ามันมีแนวสิเบิก
แหน่
อัน
จังซี่ล่ะคันได้
คิดซื่อๆ
คันได้ย้อแล้วเว้าไปที่บ้านนี่เว้าให้ข่อยบ่อยากเว้านำซิเนาะ
ใจเสาะ
ใจซ้อใจประแดกเหลี่ยมพะนะ
ประแดกเหลี่ยม อันเพราะว่าบึงไปออกรถกล้วยอีสมแหมรถอีสมไถ อันสี่สิบสี่สิบแรกหกแสน
เออ
หกแสนเจ็ดหมื่น
อืม
ห้าพัน
อยากได้สมหน้าลายปานนั่นนี่
ซื้อแล้ว ซื้อแล้วซื้อให้ลูก
พวน่ะ พวน่ะ
ซื้อแล้วให้ลูกหลานไปอ่อนออกมาแล้ว
โอ้ยมึง เฒ่าปานนี้เรายังหาเงินได้ซื้อรถซื้อเลี้ยอยู่มึงเงินแท้
อ้าวแค่จังมาให้หลานเขยเขาขับรับจ้าง
เอาให้ก็ไปเจอเงินเจ้าของซื้อแหมข่อยอ่อนซ้อนมองว่าเจ้าจังไดจังมีเงินไปซื้อ
อัน
มาเงินแท้ ผู้เฒ่าจังไดจังสิโอ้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 
ก็สิว่าจังไดซื้อแล้วเนาะ <laughs> เท่าแล้วอยากได้ยังก็ซื้อตัว แต่อยากได้ดอกไม้ก็ยังซื้อเนาะ
เอาก็ซื้อประดับประดาเนี่ย
อยากได้ลูกคันบ่ซื้อสิไปลักเอาเขาก็สิด่าเนาะ
ได้น้ำล่ำก็ลงทุนยามล่ำเนี่ยชุดเทิดจังสิ
ก็ได้น้ำล้ำนี่ล่ะไปซื้อรถนี่ซื้อน้ำรถนี่ล่ะ
ซื้อชุดมางามๆไปหาผ้าดีๆมาตัดบ่แม่นลักผ้าหัวหน้ามาตัด อันนี้ผ้าเฮาเหลียคาบ้านนี่ก็ไปต่อเฮ็ดชุดอันสร้างออดนี่ข่อยสิได้เว้ากันอยู่เด้อนี่ลักผ้าข่อยมาตัดชุดเนี่ย
เอา เพิ่นบ่ได้ลักมันกองอยู่มันหนาจักเลยนี่
สองชุดพุ่นแม่นบ่
ก็ใส่อีก
สองชุดพุ่นน่ะมีออดว่า
โอ้
ยายบึงว่าตัดชุดให้ข่อยแน่ว่าซั่นโอ้อยู่นี่เราสิบ่ลงทุนจักเม็ดติ
ย อัน ข่อยลงทุนซื้อมาสีแดงกับสีเหลืองกับสีเขียวข่อยบ่กล้านุ่งข่อยมันมันนุ่งข่อยว่ามันงามโพดข่อยว่าอยู่ในกระเป๋าข่อยอันนี้ข่อยบ่กล้าท่านกันข่อยก็เป็นซักเครื่องข่อยคิดให้มันยองๆข่อยข่อยจังมานุ่งข่อยว่าอุ้ยมันคือไม้เดียวข่อยก็แก้ออกอีกคือเก่าข่อยก็ม่วน
พูดเรื่องเงินจังไดจังว่ามันใหม่โพด มันงามโพดบ่กล้าใส่
มันมันมันบ่กล้าใส่อีหลีคันบ่เสียพี่น้องมาเบิ่ง